สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยกับครูนันทิดาเทพแสงพราว หรือครูนันจากโรงเรียนวัดยมเครือวรสรราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ของแม่เกอว แม่เกอวคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้จักกันไปแล้วสำหรับคำที่อยู่ในแม่เกอวนะคะ ยกตัวอย่างคำที่อยู่รอบๆตัวของเรา เช่นคำว่า คิ้ว คิ้ว นิ้วมือ เอว ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนได้กลับไปทบทวนคำศัพท์กันบ้างหรือยังคะ ไหนใครทบทวนคำศัพท์บ้าง ยกมือให้ครูนันดูหน่อยค่ะ ผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานของท่านในการฝึกอ่าน เขียน เพื่อการอ่านออกเขียนได้ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาผันวรรณยุกต์อักษรกลางกัน อักษรกลาง มีตัวอะไรบ้าง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ไก่แทนกอไก่ แจ้แทนจอจาน ดิ้นแทนดอเด็ก ตายแทนตอเต่า โอ่ง บนแทนบอใบไม้ โอ่งแทนออ่าง แล้วตัวที่เหลือล่ะคะ ก็คือดอชฎากับตอปะตักนะคะ เสียงดอเด็กกับเสียงตอเต่าเหมือนกัน วันนี้ครูจะพานักเรียนท่องนะคะ แล้วจะให้นักเรียนไปฝึกเขียนแล้วก็ท่องเองเป็นกันบ้าน คำ ครูจะมีตารางทางซ้ายมือเป็นคำมาให้ จะเอาคำอะไรบ้าง คำที่อยู่ในอักษรกลาง อักษรกลางมีอะไรบ้าง พาท่องไปแล้วนะคะ เสียงสามัญก็คือพื้นเสียงนั่นแหละ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก ไม้เอกอยู่ข้างบนพยัญชนะ เสียงโท ไม้โท เสียงตรี ไม้ตรี เสียงจัตวา ไม้จัตวา คำที่หนึ่ง จาว จาว จา วอ จาว ในช่องสามัญนะคะ จาว ช่องเอกค่ะ จาว เอก จาว ช่องเสียงโทค่ะ จาว โท เจ้า ช่องเสียงตรี จาว ตรี เจ้า ช่องเสียงจัตวา จาว จัตวา จ๋าว ผันรวบค่ะ จาว จาว เจ้า เจ้า จ๋าว อีกรอบค่ะ จาว จาว เจ้า เจ้า จ๋าว คำที่สอง ดาว ดาว ดาวเอกดาว ดาวโทดาว ดาวตรีดาว ดาวจัตวาดาว ดาว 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 จริงๆแล้วนักเรียนจะต้องฝึกท่องซ้ำ สามถึงสี่ รอบนะคะ แต่ด้วยเวลาที่เรามีจำกัด ครูขอพาสองรอบนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดแล้วก็ play เพื่อซ้ำย้ำทวนด้วยตัวเองได้ คำที่สาม บาว บาว บา วอ บาว เสียงสามัญนะ บาว บาว เอก บ่าว บาว โท บ้าว บาว ตรี บาว บาว จัตวา บ่าว บาว บ่าว บ้าว บ้าว บ่าว คำที่สี่ กิว กิ วอ กิว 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 เอก กิว กิว โท กิ้ว กิว ตรี กิ้ว กิว จัตวา กิ๋ว ผันรวบ กิว กิว กิ้ว กิ้ว กิ๋ว คำที่ห้า จิว จิว จิ วอ จิว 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 เอก จิว จิว โท จิ้ว จิว ตรี จิ๋ว จิว จัตวา จิ๋ว ผันรวบ จิว จิว จิ้ว จิ้ว จิ๋ว คำที่หก กิว กิว กิ วอ กิว กิว กิวเอกกิว กิวโทกิ้ว กิวตรีกิ้ว กิวจัตวากิ๋ว กิว กิ่ว กิ้ว กิ้ว กิ๋ว คำที่เจ็ด จิว จิว จิวอจิว จิว จิวเอกจิว จิวโทจิ้ว จิวตรีจิ้ว จิวจัตวาจิ๋ว จิว จิ๋ว จิ้ว จิ้ว จิ๋ว คำที่แปด ปิว ปิว ปิวอปิว ปิว ปิวเอกปิว ปิวโทปิ้ว ปิวตรีปิ้ว ปิวจัตวาปิ๋ว ปิว ปิว ปิ้ว ปิ้ว ปิ๋ว คำที่เก้า แกว แกว แกวอแกว แกว แกวเอกแก่ว แกวโทแก้ว แกวตรีแก้ว แกวจัตวาแก๋ว แกว แก่ว แก้ว แก้ว แก๋ว คำที่สิบ แจว แจว แจวอแจว แจว แจวเอกแจว แจวโทแจ้ว แจวตรีแจ้ว แจวจัตวาแจ๋ว แจว แจ๋ว แจ้ว แจ้ว แจ๋ว เรามาทายปริศนาแม่เกอกัน ให้นึกเฉพาะคำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะ เรายังไม่ไปคำอื่น อักษรกลางมีตัวอะไรบ้างทวน ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ไก่แทนกอไก่ แจ้แทนจอจาน ดิ้นแทนดอเด็กดอชฎา ตายแทนตอเต่าตอปะตัก บนแทนบอใบไม้ ปากแทนปอปา โอ่งแทนออ่าง ปริศนาข้อที่หนึ่ง อะไรเอ่ยใช้สำหรับใส่น้ำดื่ม อะไรเอ่ยใช้สำหรับใส่น้ำดื่ม ให้นึกถึงพยัญชนะอักษรกลาง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง กอไก่ แก้วค่ะ คำว่าแก้ว ผ่านนะคะ คำที่สอง อะไรเอ่ย เป็นคำชมว่าดีเยี่ยม ให้นึกถึงไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโข่ง อะไรดีเยี่ยม จอจาน ใบให้ แจ๋วค่ะ แปลว่าดี แปลว่า เยี่ยม แปลว่าเก่งนะคะ แจ๋วไปเลย ข้อที่สามค่ะ อะไรเอ่ย ใช้สำหรับทาเพื่อยึดติดสิ่งของ ใบให้ว่า คำนี้กอไก่ กอไก่ สำหรับทาแล้วก็ยึดติดสิ่งของ คำว่า กาว ทากาว แล้วก็แปะกระดาษลงไปนะคะ อะไรเอ่ย เป็นคำเปรียบเทียบว่า นิดเดียว นิดเดียว กระจิตริด อุ๊ย เผลอพูดจอจาน คำว่า จิ๋วค่ะ ยังคงอยู่ในหมวดของอักษรกลางนะ สรุปบทเรียน วันนี้เราผันวรรณยุกต์แม่เกอกัน แม่เกอคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะ ตัวสะกดคืออยู่ท้ายสุดเลยนะคะ จำไว้ว่าแม่เกอคือวอแหวน วอแหวนอยู่ท้ายสุด หมดคาบเรียนแล้ว ไว้เด็กๆมาเที่ยวกันใหม่นะคะ